สวัสดีครับ วันนี้ M.98TV จะมานำเสนอการทำรูปทรงกระบอกโดยใช้กระดาษแข็งสีนะครับ เป็นทรงเลขาคณิตทรงกระบอกนะครับ จะทำอย่างไรเราไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับโจทย์วันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ เส้นรัศมี 6 เซน7 เซนนะครับ แล้วก็ความสูงมีกำหนดมาไว้แล้ว พอเรารู้เส้นรัศมีแล้วก็ความสูงเราก็มาคำนวณหาเส้นรอบวงโดยใช้ AI ในการช่วยคำนวณนะครับ ถ้าไม่อยากจะคิดเอง พอเราใช้ AI ช่วยคำนวณเสร็จเราก็ทำการวาดวงกลมด้วยเส้นรัศมีที่มีเลยนะครับ พอเราวงไปแล้วเราก็จะมีวงที่2นะครับ วงที่2นี้สำหรับเอาไว้แปะกาวนะครับ เว้นไว้ประมาณ1เซนก็วาดไปให้เสร็จนะครับ แล้วก็ตัดเส้น ให้ออกมาเรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปทรงกระบอกที่เราได้วัดเส้นรอบวงเอาไว้แล้ว โดยใช้ AI นะครับ ความสูงก็ตามประมาณนั้นเลยนะครับ นี่ครับทำไว้แล้วเอาหนังยางรัดไว้เพื่อไม่ให้กระดาษมันโค้ง จากนั้นเราตัดรูปวงกลมเสร็จ ขอบที่เราเว้นไว้1เซนก็เพื่อที่จะตัดเป็นแนวทะแยงแบบนี้นะครับ เป็นฟันปลาไปเรื่อยๆนี่ครับตามภาพเลยนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาไว้แปะกาวนะครับ พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็ดึงออกนะครับ ให้เหลือพื้นที่แหลมๆที่ติดกับเส้นรอบวงนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ทำการงอมันขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยครับ เอาไว้แปะกาวนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ยึดเกาะของขอบกระบอกนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยครับ เรียบร้อยสวยงามกลมเลยนะครับ จากนั้นเราก็เอากระดาษที่เป็นทรงกระบอกนะครับ ที่เราวัดเส้นรอบวงไว้แล้วมาลองล้อมรอบดูนะครับ จากนั้นก็แปะกาวสองหน้าเพื่อที่จะทำให้เป็นทรงกระบอกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เรากะเอาก็ได้นะครับ เพราะเมื่อกี้เราได้นำเอากระบอกมาวัดไว้รอบวงกลมเรียบร้อยแล้ว เราก็ประมาณได้ว่ามันจะต้องแปะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้กาวสองหน้า ข้อควรระวังนะครับ ควรเว้นไว้ประมาณ1เซนนะครับ หลังจากที่เราได้วัดเส้นรอบวงแล้วก็ตัด เราก็จะตัดเกินไปประมาณ1เซนเพื่อไว้แปะกาวแบบนี้แหละครับ ก็ใช้คัตเตอร์ใช้อะไรกรรไกรตัดก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัย แต่นี้ผมใช้คัตเตอร์จนชินนะครับ ก็เอาคัตเตอร์แกะกาวสองหน้าออก แล้วก็ทำการแปะลงไปได้เลยนะครับทรงกระบอกของเรา ค่อยๆแปะนะครับ ดูมุมให้ดีนะครับ เพื่อที่มันจะได้ไม่บิดเบี้ยวนะครับ โอเค พอแปะลงไปก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอากาวมาทาล้อมรอบขอบกระบอกนะครับ ทาล้อมรอบเพื่อที่จะได้เอาวงกลมมาแปะให้เป็นรูปทรงกระบอกนะครับ ทีนี้เราก็คว่ำอันที่มีกาวออกแล้วเราก็เอากระดาษวงกลมที่เราตัดไว้มาใส่เข้าไปข้างใน จะเห็นได้ว่าแหลมๆที่ตั้งขึ้นมาจะเป็นตัวยึดเกาะกับกาวนะครับ ก็ค่อยๆดันมันเข้าไปครับ ปึ๊บรอมันแห้งเล็กน้อยก็จะได้รูปทรงแบบนี้ จากนั้นเราก็จะเอากระดาษวงกลมนะครับ มาที่มันอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็แปะกาวที่ขอบกระบอกให้เรียบร้อยนะครับ แปะให้ล้อมรอบเลยนะครับ เมื่อเราแปะล้อมรอบเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนที่เหลือนะครับ ที่เป็นทรงกลมนะครับ ค่อยๆแปะไล่ขอบให้ดีนะครับ ขั้นตอนนี้จะยากกว่าขั้นตอนแรกนะครับ เพราะว่า เราไม่สามารถยัดมือเข้าไปข้างในได้ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงกระบอก เอาไว้ทำอะไรก็ได้นะครับ เอาไว้เป็นสื่อการสอนก็ได้นะครับ มีหลายขนาดให้หาปริมาตร หาความจุด้านในได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนจบ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามช่อง M.98TV ได้นะครับ สวัสดีครับ